มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮมครับผมกิตติสิงหาปัตย์ครับ
หมอแพทย์ปรัชวีแสงชาติค่ะ และกับพบกับเฮาสองคนคู่มือค่ะ จันทร์ถึงศุกร์5:30ฮอด6 โมงแลงทางช่อง 3 กด 33 ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีน
ยังอยู่เทศกาลตรุษจีนอยู่เพราะว่ามื้อนี้29 เป็นมื้อเที่ยวแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ โอ้เที่ยวค่ะ
ถ้าเว้ากันมื้อวานนี่คือว่า
เป็นมือไหว
เอา เป็นมื้อวายแต่ว่าครับผมกับหมอแพทย์เนี่ยบ่มีเชื้อจีนเลยนะครับ
แล้วแต่
เพราะฉะนั้นก็แต่ว่ามื้อนี้เป็นเทศกาลตรุษจีนเฮาก็ยังมีแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหมอแพทย์เพราะว่าก็อยู่หนึ่งอากาศดี
แม่นค่ะ ค่ะ
แม้ว่าอากาศดีสิมาพร้อมกับฝุ่น PM 2.5 ก็สร้างแต่ว่าเฮาไปต่างจังหวัดอยู่ทั้งภูทั้งเขาเนี่ย
ฝุ่นก็ได้ <laughs> ค่ะ มันก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่นะครับหรือว่าเฮาอยู่ในที่สุ่มเสี่ยงจักหน่อย
ค่ะ อา
เฮากับป้องกันตัวเองหรือไปอยู่ในที่มันบ่ไปออกกำลังกายที่มันต้องสูดอากาศแห้งๆเนี่ยมันก็บ่มีอันตรายปานนั้นเนาะ
แม่น แม่นค่ะ ค่ะ แล้วก็สวมหน้ากากแค่นั้นเองเนาะ
ครับครับนอกจากเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
ก็มีมื้อนี้ เกษตรทำกิน
ค่ะ
น่าสนใจผมว่าคนไทยจำนวนบ่น้อยกับมักมันหวานญี่ปุ่นหมอแพทย์
หมอแพทย์กับมัก
มันหวานญี่ปุ่นพี่น้องบ่แม่นว่านำเขามาจากญี่ปุ่นทั้งเบิดได้เดี๋ยวนี้
ค่ะ
พันธุ์มันเนี่ย
เออ
หลายพันธุ์เนี่ยมาปรับปรุงพันธุ์อยู่เมืองไทยปลูกได้ในอากาศเมืองไทยในที่ดินแบบประเทศไทยนี่แหละครับเขาปลูกกันหลายแล้วสร้างรายได้มหาศาลแล้วเดี๋ยวมื้อนี้ตุ้ยตุ้มโฮมสิพาไปเบิงเกษตรกรที่ปลูกประสบความสำเร็จคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ สนใจสนใจ ค่ะ ค่ะ สุดท้ายหมอแพทย์เนาะ ช่วงสุขภาพแน่นอนช่วงนี้หวัดมาแล้วหวัดโดนหลายคนก็สิไปซื้อแต่ยาฆ่าเชื้อหมอแพทย์สิมาบอกว่ามันบ่ได้จำเป็นและส่วนใหญ่บ่จำเป็นและหมอแพทย์สิมาบอกว่าแบบใดต้องกินยาฆ่าเชื้อค่ะ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งบ่อันตรายกับเจ้าของน้ำสองประหยัดเงินน้ำ
แม่น ประหยัดเงินแล้วก็บ่ดื้อยา
บ่ดื้อยานะครับสำคัญเอามือนี้เฮา
แม่นค่ะ
เริ่มด้วย ผมสีแนะนำมองไป
ค่ะ
ไหว้พระไหว้เจ้าแก้ปีชง
อาแก้ชงเด้
ผู้ใดถือทั้งนี้
ค่ะ
ลองฟังนะครับผู้บ่ถือกับบ่เป็นหยังก็ถือว่าเป็นเบิงสถานที่ไปท่องเที่ยวไปก็ได้นะครับ
ค่ะ ที่ท่องเที่ยวไปก็ได้แม่นค่ะ
ตามความเชื่อของคนทั้งจีนเพิ่นนะครับคำว่าชง
ค่ะ อา
หมายถึงการปะทะหมอแพทย์
อาค่ะ
ปีชงก็เป็นปีที่อาจมีการปะทะกัน
ก็คือปี อา
มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นต่างๆนะครับ
ค่ะ
บางคนเพิ่นก็เหมือนกับว่าไม่เชื่ออย่าก็ไม่ลบหลู่คล้ายๆสิเนาะเพิ่นก็
อาค่ะ
หมายถึงว่าบางคนก็เลยต้องไปทำบุญ
ค่ะ
ไปไหว้เจ้าแก่ปีชงตามวัดจีนหรือว่าศาลเจ้าต่างๆเด้อครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บางคนก็พากันไปไถ่ชีวิตโคกระบือ
อา
บางคนก็ไปบริจาคโลหิตนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์กับมนุษยชาติคนอื่นนํนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปเบิ่งครับ ปี 2568 ปีนี้เป็นปีมะเสงนะครับ
ค่ะ
หรือว่าปีงูตามปีนักษัตรนั่นแหละครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ ตามปีชงตามตำราโหราศาสตร์ปีนี้
ค่ะ
ก็คือปีกุลปีกุลมาส่งกับปีมะเสงนะครับ
ปีกุล อ๋อค่ะ
ปีชงร่วมคือมะเสงปีขาน
แล้วก็ปีวอก
แล้วก็ปีวอกนะครับ
ค่ะ
ภาพไปดูบรรยากาศอยู่วัด มังกรกมลาวาสอยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับหรือวัดเล่งเน่ยี่ครับ
ค่ะ
วัดจีนเก่าแก่อยู่กลางเยาวราชในกรุงเทพนี่แหละครับ
ค่ะ
วัดเล่งเน่ยี่เนี่ยครับเป็นสถานที่ที่แก้ปีชงที่สถานที่เป็นสถานที่ยอดนิยมนะครับ
ค่ะ
มีงานสถาปัตยกรรมที่สวยงามแบบจีนตอนใต้นะครับ
ค่ะ
สร้างสมัยรัชกาลที่5ครับหมอแพทย์ครับมีคนนิยมไปเที่ยวไปเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ไหว้เทพเจ้า นะครับพระเจ้าไทยสวย
ไทยสวย
นะครับ
ไทยสวยเห็นไหม
ไทยสวย
ค่ะ
อีกหมองหนึงก็คือศาลเจ้าพ่อเสือครับอยู่บ่ไกลกันแหละครับเป็นหมองแก้ปีชงอยู่ย่านเสาชิงช้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อยู่กรุงเทพมหานครคือกันมันก็ใกล้ๆเล็งเนยี่
ก็อยู่ใกล้กันแล้วอยู่ย่านเดียวกันครับย่านเรียกว่าสำหรับเฮาอยู่เขตนอกอยู่บางเขนอยู่ลาดพร้าว
ค่ะ อ่า
เฮาถือว่ามองกันเป็นพวกกรุงเทพชั้นในเนาะสมัยก่อนนะ
ค่ะ
ศาลเจ้า ศาลเจ้าพ่อเสือนี่เป็นศาลเจ้าจิตสายลัทธิเต๋าหมอแพทย์นะฮะ
ค่ะ
คนเกิดปีชงกะสีไปทำพิธีปัดเป่าไอ้สิ่งบ่ดีข้อกรรมต่างๆเนี่ย ออกไปจากเจ้าของ
ค่ะ
ขอพรให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตครับ
ค่ะ ในความเห็นหมอแพทย์นะคะไอ้หมายว่าการที่เขาไปเฮ็ดบุญหรือว่าแก้ปีชงเนี่ยมันเป็นอยู่ที่ใจในความเห็นเฮาสบายใจเฮาก็
ครับ ครับ ไปเฮ็ด
ลงมือทำมาหากินแบบมีความสุขมันก็สำเร็จจังซี่ไหมคะหมอว่า
ครับ ครับ
น่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ
ครับ จากกรุงเทพเข้าไป
ค่ะ
ต่อเพราะว่ามือนี้ที่บอกครับมือเที่ยวบางคนก็ที่ออกเดินทางไปใกล้ไปไกลกันแล้วแต่เข้าไปอยู่จังหวัดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดเลย ด้านอำเภอด่านซ้ายมันก็เป็นพรมแดนกับทางพิษณุโลก
อ่า พิษณุโลก
อยู่ในเขต
ค่ะ
อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าคือกันนะครับอยู่ในเขตของภูล่มโล
ค่ะ
ถ้าพูดถึงภูล่มโลแน่นอนครับภาพของซากุระ
อ่า
หรือพญาเสือโคร่ง
สวยเลย
กลับมาเลยตอนนี้กำลังบานอย่างงามเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
บ่ไม่หน่อยๆครับสีชมพูเต็มไปหมดนะครับภูเขานั่นนะครับอันนี้อยู่ฝั่งตำบลกกสะท้อนนะครับอยู่ฝั่งด้านซ้ายจังหวัดเลยแต่ว่าอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
ค่ะ ค่ะ
กับมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปเบิงขึ้นไปชมดอกซากุระหรือว่าดอกนางพญาเสือโคร่งเนี่ยตอนนี้ บานสวยงามอย่างที่ท่านเห็นนี่แหละครับ
โอ้งามงามค่ะ
นะครับงามอีหลีอายเคยไปเบิงแล้วนะครับมองนี้
หมอแพทย์บ่เคยไปถึงช่วงจักเทื่อ
ไปต้องไปช่วงนี้จังสิเห็นนะครับกับพากันไปถ่ายภาพเก็บความประทับใจได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้อากาศกำลังเย็นสบายนะครับ กลางวันกลางเว้นเนี่ยก็ยังเย็นคือเก่าครับ
ค่ะ
นะครับ ปีหนึ่งก็จะมีเทื่อนึงนะครับ ดอกงามแบบนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นฝั่งนี่เนี่ยเป็นด้านที่ปลูกดอกนางพญาเสือโคร่งนี่
อืม
หลายที่สุดในประเทศไทยหมอแพทย์ครับ
ค่ะ สวย
ประมาณ 200,000 ต้นนะครับ
ป้าด
พื้นที่ที่ปลูกนี่
200,000 ค่ะ
2,000 ไร่มึงดูมันไม่หน่อยๆเลยครับ
โอ้ กะสิสุดลูกหูลูกตาพู้นแหล้ว
บา นในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์
ค่ะ
ภูลมโลนี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม มีความสวยงามบรรยากาศดี
ค่ะ
ผู้ใดสิไปมองหันอย่าลืมนะครับ ต้องเตรียมเสื้อกันหนาวหมอแพทย์
หนาว
เพราะว่าตอนนี้อากาศยังหนาวด้วยครับ
ค่ะ
หนาวบ่พอ มันเป็นภูเขาลมมันก็แห้งน้ำ
แม่นค่ะ
มันเพราะฉะนั้นมันก็เลยหนาวเข้าไปอีก
ขนเป็ดต้องเข้า <laughs> ค่ะ
ก็ต้องชื่นชม เจ้าหน้าที่ที่ เป็นผู้ริเริ่มปลูก
เนาะ
อ้ายตอนอ้ายไปอ้ายถามหัวหน้าอุทยานเนี่ยเพิ่นบอกว่าหัวหน้าอุทยานคนกอนู่นหลายปีแล้วที่ปลูก
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นตอนที่ปลูกเนี่ยเราก็ถือตั้งคำถามบ้าบอที่ปลูกต้นนี้อย่างนะปลูกหลายป่านนี่
อา ของเมืองหนาวจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ
สุดท้ายพอมัน ได้อายุมันบานแบบโอ้โหมีแต่คนชื่นชมเพิ่น
เห็นบ่
ครับ
บางเทื่อมันก็ต้องเฮ็ดอิหยังที่แตกต่างเนาะ
ครับ
อ่ะหมอแพทย์สิพาไปเบิ่งดอกฝ้ายคำค่ะ
ครับ
ดอกฝ้ายคำหรือดอกสุพรรณิกา ดอกเนี่ยกำลังเหลืองงามเลยค่ะอยู่
ครับ อยู่ใส
บนพื้นที่21ไร่จังหวัด
ครับ
อุบลราชธานีอำเภอพิบูลมังสาหารค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน ดอกฝ้ายคำหรือว่าดอกสุพรรณิกาเนี่ยค่ะเขากำลังออกดอกบานสะพรั่งให้เห็นอยู่เต็มเลยค่ะ
ครับ
อยู่ในสวนสาธารณะภูหล่นนะคะภูหล่นเนาะสิเริ่มออกดอกตั้งแต่ช่วงกลางเดือนธันวาก็คือช่วงเดือนที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ครับ
โดยแต่ละซ้อดอกเนี่ยสิมีตูม กับดอกหลายกับตูมหลายก็มีและก็ค่อยๆบานออกนะคะจักน้อยเพิ่นบานเต็มที่เพิ่นก็สิหล่นลงพื้นเห็นป่ะค่ะทั้งพื้นมันก็สิ
พื้นกับเหลืองงามคือกัน
เหลืองลงไปงามไปเบิดทั้งเทิงทั้งล่างนะคะ
ครับ
ดอกไม้ก็สิบานขึ้นมาแทน ค่ะสิเบิดฤดูกาลก็สิเป็นราวๆเดือนกุมภาก็คือเดือนหน้าเฮาเนี่ยแหละค่ะต้นสุพรรณิกาเนี่ยหรือต้นฝ้ายคำเนี่ยเป็นพันธุ์ไม้มงคลตัวค่ะไอาย
ครับ ครับ
มีความสวยงามอยู่เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารเนี่ยเขาก็เลยนำมาปลูกอยู่สวนสาธารณะแห่งนี้ชื่อว่าสวนสาธารณะภูหล่นเนี่ยละอยู่อุบลเนาะ เขามอบให้ประชาชนรับผิดชอบผู้ละหนึ่งต้นพุ่นเด้เพราะว่ามันจะได้มีส่วนร่วมเนาะ
ครับ
ฝ้ายคำในสวนสาธารณะแห่งนี้เนี่ยก็เลยเป็นสวนแบบศูนย์รวมความสวยความงามที่ในชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วมกันนะเพราะว่าเขาได้รับผิดชอบกันแล้วก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวด้วยค่ะเด้อ มาเดินออกกำลังกันวงเล็บถ้าเช็คฝุ่นก่อนนะคะแล้วก็ชมดอกฝ้ายคำที่สวนสาธารณะภูหล่นแห่งนี้ได้ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปฮอดวันที่14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เด้อค่ะ
อ๋อเบิ่งเพิ่นมาอยู่ออกกำลังกายมาเชิญชวนนำนะครับ
เห็นว่า ค่ะเชิญชวนเนาะ
อากาศก็สิดีแล้วเบิ่งท้องฟ้าโอ้สดใส
ดอกงามๆเหลืองๆเด้อค่ะ
ต้นนี้หน้า 3D ยังบ่มี
เอาละ นาสามดีมีอย่างละต้น
เนี่ยต้องเอาไปปลูกต้องเอาไปปลูกนะครับ
ต้องมี <laughs> งามค่ะข้ามสีเหลือง
ถือว่าน่าจะเป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะไปต่างจังหวัดหมอแพทย์ในช่วงมือเที่ยวในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ ใกล้ไซก็ไปหันละค่ะเนาะ
ครับครับครับ
ช่วงหน้านี่จะมีเกษตรตุ้มโฮมนะคะแต่ว่าก่อนเฮาสิไปเบิงเกษตรตุ้มโฮมเฮาสิมีคลิปสอนภาษาอังกฤษ
ครับ เป็นคลิปจาก
ค่ะ ครูอีสาน
สำหรับคู่อีสาน
ค่ะครูอีสานกับช่องครูเฟิร์นสกลค่ะเฮาไปเบิงกันเลยค่ะ
จาก ครับ
เออ Rubbish โอ้ยมันบ่ได้เป็นรูปกระต่ายจักเม็ด มันไม่ได้เป็นรูปกระต่ายจักเม็ดมันเป็นรูปหยัง อันนั้นมัน rabbit สูสูเห็นมันตลกตลอดเลย Rubbish แปลว่าหยัง ขยะ โอ้ย ขยะ โอ้ย What animal can you see? คุณเห็นสัตว์อีหยังแน่ English โอ้ยเบ้าภาษาอังกฤษนะแม่ English English บ่แม่น ฉันหมายถึงว่าพูดเป็นภาษาอังกฤษ เออ มันจะไม่ English English นำอยู่นี่ เอ้ย
English English
แต่เมื่อยเนาะ สอนเด็กน้อยนี่โอ้ขอชื่นชมกับคุณครูทั้งหลายครับหมอแพทย์
ค่ะ
เพราะว่าสอนเด็กน้อยมันธรรมดามันเมื่อยเนี่ยครับแต่ว่าถ้าเป็นคนบ่ใจบ่มักอีหลีหรืออย่างนี้โอ้ยมัน
ค่ะ รัก แมนแมน มันต้องใจรักจักหน่อยมันก็ม่วนน่ะ
ใจรักใจรักแต่เพิ่นก็สอนบ่เพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้มีปัญหาดอกครับเพิ่นก็ทำเป็นบอกไปซะแหละครับนักเรียน
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าถามเวลาถามเนี่ยเว้าเลยให้ตอบเป็นภาษาอังกฤษ
English
ก็ยังมาบอกเป็นภาษาไทยอยู่เพิ่นก็บอกพอบอก English ก็ยังมาบอก English เป็นทนาย
ก็ว่า English มื้อนี้
ครับ
วันเที่ยว
วันเดียว
อ้ายมี
<laughs>
อีหยังให้หมอแพทย์บ่
มือว่านนี่มาขออั่งเป่าซ่องเอามือนี้ก็ได้เตรียมมาให้เดี๋ยวจะหาเขาบอกเป็นคนไทยเชื้อสายจีนเนาะครับ เป็นคนไทยแท้ๆนี่แหละแต่ว่าก็เตรียมมาให้คือ
ใส่ซองแดง
ซ่องแดง
Get rich get rich รวยรวย เปิดเลยเด้
เปิดโลดเปิดโลด
โชว์เลยเด้เบิ่งเบิ่งสิได้อิหยังได้เป็นหยังมันคือเป็นจังซี่ล่ะ เดี๋ยวอ่านก่อนอ่านก่อน อั่งเปาให้หมอแพรขอให้ผอมพะนะ และเงินทองไหลมาเทมา สาธุขอให้ผอมนะทุกคนนะเบิ้ง
อันนี้นี่มันสิได้หลายกว่า อ้ายเอาเงินใส่ในนี่อีกถ้าเฮ็ดตามนี่นะ
สาธุสาธุ
มันสิ ได้เงินหลายกว่าก็เลยให้อั่งเปาแบบนี้ก็แล้วกัน
อั่งเปาขอให้ผอมนะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับแล้วกลับมาช่วงหน้าตุ้ยตุ้มโฮมสิพาไป รู้จักกับเกษตรเงินล้านเกษตรเงินแสนนะครับการปลูกมันหวานญี่ปุ่นครับพี่น้องครับเดี๋ยวกลับมาครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของตุ้มโฮมนะครับมื้อนี้เป็นเรื่องของเกษตรทำเงินเกษตรทำมาหากินเขาพยายามสิเอาลู่ทางใหม่ๆสำหรับผู้ที่บ่เคยปลูกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บ่เคยเฮ็ด ให้มาได้เบิ่งไปแนวทาง
เห็น แล้วก็เห็นหลากหลายว่าปลูกนั่นปลูกนี่ได้เงิน
ครับ มื้อนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าอาจจะบ่เป็นของพื้นถิ่นพื้นฐานเฮา
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นการปลูกมันหวานญี่ปุ่นพี่น้องหมอแพทย์มักบ่
หมักหมอแพทย์หมักแหงไอคือหมอแพทย์น่ะเป็นคนมักไปซื้อมันบ่ถือกแล้วไปได้แต่มันขี้เหลามานึกออกบ่ค่ะมันขี้เหลาทุก
หมายถึงว่ามันถือแม่งเจาะแม่งหยังน่ะมันขมๆเขาเอิ้นมันขี้เหลา
หนู แม่น่ะได้แต่มันขี้เหลาแล้วพอไปญี่ปุ่นนะคะได้กินแล้วมัน มันฉ่ำมันแซ่บ
มันญี่ปุ่นบ่มีขี้เหลาบ้านเฮาเนี่ยถ้าเฮาปลูกบ่ดี
ค่ะ
มันมีแมลงอยู่ในดิน
อ่า
พอ มันเป็นหัวคือมันใหญ่ๆเนี่ยมันมาเจาะ
ค่ะ
เขาเอิ้นมันขี้เหลา
อ๋อ ค่ะ
มันก็มีมันเลยบ่มันบ่แซ่บอ่ะ
มันก็เลยบ่แซ่บค่ะ
มันบ่แซ่บ
ก็เลยหมัก
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันญี่ปุ่นบ่จำเป็นต้องปลูกอยู่ประเทศญี่ปุ่นครับมันมีหลายสายพันธุ์ตอนนี้ที่ผมบอกนะครับ
ค่ะ
จังหวัดขอนแก่นก็สามารถปลูกได้หมอแพทย์แล้วคนที่ปลูกบ่ธรรมดาเป็นวิศวกรแต่ว่าผันตัวเองมาเฮ็ดเกษตรนะครับปลูกมาหลายปีแล้วเฮ็ดมา5
ปาด ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ปีกว่าแล้วไปเบิ่งครับว่าเพิ่นปลูกจังไดครับจึงประสบความสำเร็จแบบนี้ครับตุ้ยตุ้มโฮมครับ
ยังก็โคลิ
คุริ คู
คูริโคกาเนะ
ริโคกาเนะครับ
อากาศหนาวๆสิกินมันเผามันคือเข้ากันนะวะ อันนี้มันญี่ปุ่นเด้นี่ จักซื้ออย่างเดียวต้องถามทีหลัง
อืม
มันสีสวยสดใสทั้งสีเหลืองสีส้มและก็สีม่วงเป็นตาแสบจังสี่ครับคือมันหวานญี่ปุ่นจากไร่นายจิมอยู่ที่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น ที่เจ้าโตเพิ่นเคยเป็นอดีตวิศวกร แต่ได้ลาออกจากงานมาพลิกฟื้นพื้นดินที่บ้านเกิด เหตุการณ์ปลูกมันหวานญี่ปุ่นเป็นอาชีพหลัก โดนมาเป็นเวลากว่า5 ปีแล้วครับ โดยมองนี้ครับมีมันหวานญี่ปุ่นหลายกว่า16สายพันธุ์ นายจิมเพิ่นบอกว่าการปลูกมันหวานญี่ปุ่นบ่ยาก เริ่มจากการไถพรวนเตรียมดินจำนวน 2-3 รอบ เพื่อให้ดินร่วนซุยปรุงดินด้วยปุ๋ยคอก แล้วทำการยกล่องห่างกันประมาณ 80-90 เซนติเมตร จากนั้นนำหัวหรือยอดมันหวานญี่ปุ่นมาปลูกห่างกันประมาณ 20-30 เซนติเมตร พร้อมกับเดินระบบน้ำตามแนวคันล่อง เทคนิคที่เฮ็ดสิให้มันหัวใหญ่ๆรสชาติหวานๆต้องจังใดเอา
จริงๆมันต้องเริ่มจากจุดแรกก็คือยอดพันธุ์ต้องดีแข็งแรงนะครับแล้วก็เตรียมดินดินก็ต้องร่วนซุยนะครับยกร่องให้สูงจักหน่อยเพื่อมีพื้นที่ขยายหัวนะครับหลังจากนั้นก็เริ่มจากเฮาก็ ให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับมาจนเรื่อยๆจนช่วงที่มันเริ่มเป็นหัวนี่แหละครับเฮาก็บำรุงหัวนะครับก็สิได้หัวที่คุณภาพแล้วก็รสชาติหวานอร่อย
การดูแลหลังปลูกได้1 เดือนให้ปุ๋ยสูตรเสมอ และเมื่อมันหวานญี่ปุ่นได้อายุ 40-45 มือสิเริ่มให้ปุ๋ยบำรุงหัว ให้น้ำ2 มือเทื่อครับ หรือสังเกตหน้าดินแห้งการลดน้ำพอให้ชุ่ม ซึ่งการให้น้ำแบบระบบน้ำหยดถือว่าตอบโจทย์กับการปลูกมันหวานญี่ปุ่น เพราะสิซอยให้ดินบ่แน่น และหัวมันสิเจริญเติบโตได้เต็มที่
นี่โอ้หัวใหญ่อยู่เด้อ
ปาด เฮ้ย
<laughs> ว่ามันน้อยกับหัวใหญ่อยู่เด้อบำรุงดีๆก็สิได้
คุณล่ะ
หาหัว
โลละ20 บาทอยู่ได้ซ้ำนี่แม่นบ่
แม่นครับแต่ใส่เนี่ยก็ได้คัดได้ขาย อีกอัพราคาได้อยู่
ได้อีกราคาหนึ่งอันซุ่มน้อยๆคอรอเคแลเป็นราคาหนึ่งแต่สำคัญคือดินนี่สังเกตได้จกลงไปนี่ดินมันล้วน
แม่นครับ แม่นครับนี่แหละผมเลยบอกว่า
หัวมันเลยดีอ๋อ
คันดินร่วนมันก็คือมันก็สิเป็นหัวดีหัวง่ายกว่า
คนว่าดินดีคือดินล้วน
แม่นครับ
ผู้หญิงอ้วนเป็นตะกอดตะมุตะมิ มันหวานญี่ปุ่นพออายุได้120 มือก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตส่งขายได้การผลิตสิเน้นปลูกเป็นรอบๆให้ได้ผลผลิตส่งจำหน่ายตลอดทั้งปี แต่ช่วงที่ปลูกมันหวานญี่ปุ่นแล้วได้รสชาติดีสิเป็นช่วงอากาศหนาวเพราะรสชาติสิหวานจนแหดคอพุ่นละครับ ราคาจำหน่ายตั้งแต่15 ถึง 200 บาทต่อกิโลกรัม นอกจากนี้ยังจำหน่ายกิ่งพันธุ์ราคาตั้งแต่1 ถึง 10 บาทขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ที่มีความแสบแตกต่างกันไปครับ มันอันใดที่มันแพงที่สุด
อันนี้
คืออย่างครับ
อันโนะ
ใส่โซ่ถือโซ่เลย
โคกาเนะ นี่ครับอันโนโคกาเนะมันลองกูเขาเอิ้นมันหวานทองคำเวลาสุกมันสีเหลืองเหมือนทองคำ
ถือว่าเป็น ราชินี
แม่นครับ
มีราชินีหรือมีราชาบ่
นี่เด้ราชา
ราชาคืออย่าง
อันโนอิโมะครับ
อันโนอิโมะอันนี้
ครับ
เป็นราชา
แม่นครับ
ขายกิโลเท่าไหร่
อันนี้อยู่เริ่มต้นที่ประมาณ180ถึง 300แม่นครับแต่อันนี้มันอายุเพิ่งจะ2
ปัดทุ
เดือนจะเข้า2 เดือนครับแล้วก็ บ่ได้
บ่ขั้นในสมบูรณ์เต็มที่
แม่นครับเป็นแปลงเพาะหัวก็เลยบ่ได้ดูแลครับก็เลยตัดแต่ยอด
ผลผลิตทั้งหัวมันและกิ่งพันธุ์สิส่งขายทางออนไลน์ ตามออเดอร์ลูกค้า หรือบางเทื่อก็มีพ่อค้ามารับซื้อถึงสวน เฮ็ดให้มีรายได้หมุนเวียนเดือนละบ่ต่ำกว่า 50,000 บาท หากผู้ใดสนใจหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่คุณจิมมี่จิรศักดิ์สาธีหรือที่เพจไร่นายจิมมันหวานญี่ปุ่นขอนแก่น
อันนี้ก็สิหวานหวานกลาง
ตุ้ยตุ้มโฮมรายงานจากจังหวัดขอนแก่นครับ
ๆ
ของแท้มันนี่เขาเอิ้นต้องจี
แม่นครับ
ต้องสิล่ะ ก็หามือติด
ลวกลิ้น
ลืมข้าวมันหอน
เนี่ย
หน้า3D เอาบ่ค่ะ
เอาคืออ้ายอยากปลูกอยู่แล้วแต่ว่าหน้า3D มันเป็นดินเหนียวหมอแพร ดินเหนียวบ่เหมาะกับการปลูกมันทุกชนิดเพราะว่ามันนี่มันต้องช่อนไชไปตามดิน
ค่ะ
สังเกตว่าดินของเพิ่นเนี่ย
ล้วน
เอามือจกลงไปจังซี่ก็ได้เขาเรียกว่าดินล้วนซุย
ค่ะ ล้วนร่วนซุย
ล้วนซุย หัวมันมันที่ช่อนไชไปได้ดี เพราะฉะนั้นหมอแพทย์อยู่ยโสเนี่ย
หมอแพทย์สิปลูก
ปลูกได้แน่นอน
หมอแพทย์สิทักไปซื้อแล้ว
ไปซื้อก็เพิ่น
เพราะว่าหมอแพทย์มักแห้งมันหวานญี่ปุ่นแล้วก็
มัน
แบบ
คือมันแซ่บแล้วก็คนบ่ได้ปลูกหลายดอก
ค่ะ
เขาปลูกบ่หลายนี่เขาบ่ต้องไปขายไก่เขาก็ขายในหมู่บ้านขาย
กินเบิดแล้วมั้งเนี่ย
แต่ว่าการปลูกสำหรับดินเหนียวแบบหน้าอ้ายเนี่ยมันปลูกในกระสอบปุ๋ยก็ได้อ้ายลองมาแล้ว
ค่ะ
เอาดินล้วนๆนี่ใส่กระสอบปุ๋ย
ค่ะ
แล้วก็เขาปลูกในกระสอบปุ๋ย
ค่ะ
แล้วก็เวลานั้นเขาปลูกไปกระสอบปุ๋ยสีพุยพอดีนะ
ค่ะ
เพราะมัน
เปิดปากกระสอบ
เปิดออกก็มันไม่ได้เต็มเลยเป็นโอ้โห
ค่ะ โดนบ่ค่ะจังสิได้
ก็ตามอายุเพิ่นนั่นแหละ ใช่ปลูกแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะไปลองปลูกอีกทีนึงอยู่หน้าตอนนั้นปลูกอยู่บ้านกรุงเทพนี่ยังได้
นะ3D ก็ต้องมีใส่กระสอบก็ได้ดินบ่ได้ก็เอา
เดี๋ยวที่ไปขอซื้อท่อนพันธุ์จากเพิ่นนั่นแหละ
ค่ะ
อยู่ขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวพักอีกคราวหนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้าหมอแพทย์มาพร้อมกับ
ค่ะ เรื่องเจ็บคอและการเลือกใส่ยาแอนติไบโอติกหรือว่ายาปฏิชีวนะนั่นแหละค่ะนะ
กลับมาครับ
เดี๋ยวมากลับมาเบิ่งค่ะ
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของตุ้มโฮมครับ สาระสุขภาพอยู่ดีมีแฮงกับหมอแพทย์
ค่ะ
มื้อนี้มีอีหยังมาฝากพี่น้อง
เรื่องเจ็บคอ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะโอ้เป็นช่วงที่อากาศก็เย็นฝุ่นก็หลายแล้วคนก็เป็นหวัดหลายหลาย คนกับคนส่วนมากยังเข้าใจว่าเจ็บคอต้องกินยาฆ่าเชื้อ
ส่วนใหญ่
ค่ะ
ครับ
ยาแก้อักเสบนะบ้านเฮาแฮงสิเอิ้นว่าไปซื้อยาแก้อักเสบ จริง ๆ แล้วมันเป็นความเข้าใจที่ผิดเด้อค่ะอายยาฆ่าเชื้อบ่แม่นยาแก้อักเสบ บ่แม่น
บ่แม่น
อักเสบก็คือแก้ปวดแก้อักเสบจังสี่ที่เฮากินแก้ปวดท้องปวดเม่นอันนั้นอักเสบเนาะแต่ว่าฆ่าเชื้อคือยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียส่วนมากที่เฮาเข้าใจ
ส่วนใหญ่เฮาเจ็บคอ
ปฏิชีวนะว่าหันท
มันก็เกิดหลายสาเหตุเป็นบ่
แม่นค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เกิดจากอหย่าง
หวัด ส่วนมากเขาเป็นหวัดหวัดเกิดจากเชื้อไวรัสที่หมอแพรบอกดูๆมันว่า
ครับ ครับ
ไวรัสกับไวรัสหวัดแล้วบ่ต้องไปสู้ซื้อมันดอกค่ะซึ่งไวรัสบ่ต้องใส่ยาฆ่าเชื้อที่เป็นปฏิชีวนะ
เพราะไปข่าวไวรัสบ่ได้
ฆ่าไวรัสบ่ได้
อ่า
ร่างกายที่แข็งแรงฆ่าไวรัสเองได้เลย
ครับ
ค่ะซึ่งยาฆ่าเชื้อที่เว้ากันคืออันแคปซูลส่วนมากแต่ว่าบ่แคปซูลก็มีแคปซูลสีนั่นสีนี่นั่นนะคะหมอ
อ่า อ่าเป็น antibiotic
antibiotic หรือยาปฏิชีวนะบ่จำเป็นสำหรับทุกเคสเอาละผู้ใดต้องกิน
มันต้องมีคนมันต้องมีถ้ามันเป็นหลายๆหรือว่าติดเชื้อเขาค่ายก็ต้องซื้อกิน
ต้องมีละ ค่ะ เนาะ ต้องซื้อกินหรือว่าไปหาหมอวันเถอะ
หาหมอหาหมอ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวซื้อกินเองเดี๋ยวซื้อ
<laughs> วิธีหมอแพทย์ให้ขอสังเกต
ครับ
ต้องมีไข้จริงเพราะว่าบางคนเป็นหวัดซื่อๆบ่ไข้ก็มีเด้ถูกไหมคะก็คือไอจามซื่อๆธรรมดาบ่มีไข้ก็มี
อ่า มี เจ็บคอแล้วมีไข้
ค่ะเจ็บคอแล้วมีไข้ก่อนและที่ถ้าจะดีบ่ควรมีอาการหวัดไอ้หูบ่เพราะว่าหมอแพทย์กำลังเว้าถึงโรคทอนซิลอักเสบ
ครับ อืมครับ อ๋อครับ
ทอนซิลมันสิเจ็บอยู่แถวๆนี้แม่นวะ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่ามีหวัดมีไอ เจ็บคอมันสิเจ็บกลางๆอันนี้แบบโดยประสบการณ์มันสิเจ็บกลางๆแต่ถ้ามันเจ็บข้างๆถ้าเลือกข้างได้แห้งมักแห้งแมน
คนละแบบ อืม
ถ้าเกิดมีต่อมน้ำเหลืองนะพี่น้องลองคำเบิ่ง
อืม
คันคำเบิ่งมันมีก้อนต่ำ น่าจะแมน
อืม
แต่ว่าบ่มีก็บ่เป็นหยังให้หมอตรวจ
ถ้าแม่นี่หมายถึงว่าเขาค่ายต้องกินยาได้
น่าจะแมนเข้าค่ายต้องกินยา
อ๋อ
บ่มีหวัดก็คือบ่มีไอบ่มีจามบ่มีไอบ่มีน้ำมูกก็ดีแต่ว่าเจ็บคอกับไข้
ครับ อืม
แล้วก็ต้มน้ำเหลืองบอกแล้วเนาะลองคำเบิ่งคันมีนะคะและอีกอันนึงอ้าปาก
ครับ
อ้าปากส่องกระจกบ่อ้าใส่กล้องดอกอ้าปากเบิ่ง
อ่า มันที่ข้อแดงบ่
มันแดงนะมันแดงอยู่แล้วเห็นบ่รูปอะค่ะ
อ่า ครับอ๋อ
ไอเห็นตรงขอบๆน่ะ
เห็นครับ
มันก็คือทอนซิลนั่นแหละไอ้ต่อมทอนซิลที่เฮาหูจักกัน
ครับ
เห็นบ่มันสีแดงแต่ว่าอันตรงกลางที่มันเป็นขาวๆนั่นน่ะนั่นล่ะค่ะคือหนอง
ครับ หนอง
คือการอักเสบคือจังเฮาเป็นฝีเป็นสิว
อักเสบติดเชื้อแล้วนะแบบนั้นนะ
ค่ะอันนี้ล่ะต้องกินยาฆ่าเชื้อลองอ้าเบิ่งคันผู้ใดอ้าได้แบบนี้ก็แม่นแล้วสิซื้อยาหมอแพทย์ก็บ่ว่าไปหาหมอหรือเภสัชกรก็สิดีกว่าเนาะค่ะเนาะ
ครับ ระดับแบบนี้บ่ต้องไปหาหมอก็ได้ไปหาเภสัชกินอย่างเดียวได้บ่
แม่นค่ะไปเภสัชกรก็
เภสัชเพิ่นสิแนะนำให้
ได้ก็คือ
ว่าแบบนี้ต้องกินแบบนี้
อ้าปากเบิ่งเจ็บคอครั้งเดียวเพิ่นมีเกณฑ์ของเพิ่นเนี่ยเกณฑ์เดียวกันเนี่ยล่ะค่ะ
ครับ
บางคนอาจจะมีผื่นแต่ว่าผื่นเนี่ยมันก็ผื่นไวรัสก็ได้อันนี้ให้หมอตรวจซะค่ะเนาะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ส่วนมากด้วยประสบการณ์หมอแพทย์ส่วนมากเจ็บครั้งเดียว
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกคนทั้งมันสิเป็นน้องก็น้องครั้งเดียวแต่คันเป็นไวรัสหวัดนั่นไหมคะมันสิเจ็บกลางๆทั่วๆ
ครับ อ้ายเนี่ยในประสบการณ์ส่วนใหญ่สมัยก่อนนะ
แต่บ่ทั้งเบิดเด้สองครั้ง
ช่วงหลังนี่หน่อยลงสมัยก่อนเนี่ยเขาถืออากาศเย็นไปเที่ยวประเทศใดก็สร้างถ้าอากาศหนาวๆนี่มาเลย
ค่ะ ค่ะ แม่นบ่ค่ะ
เป็นประจำแต่ช่วงหลังนี่ดีขึ้นแต่ก่อนนี่ไปอากาศหนาวๆจักหน่อยนี่เอาแล้วทอนซิลอักเสบต้องพกยาพวก
ซึ่ง มันเป็นหนองเลยแม่นบ่ค่ะ
บ่ถึงเป็นหนองเพียงแต่ว่ามันมีอักเสบแล้วเจ็บหนักเจ็บข้อหนัก
ค่ะ เจ็บหนัก ต้องได้พกยาไปต่างประเทศนำ
ต้องพกยาไปนำเลยพวก
แปลว่าตอนนี้ไอ้เริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น
มัน
พักผ่อนและออกกำลังกายก็เลย
โอ้เป็นอย่างไรสมัยก่อนโอ้เป็น
บ่ค่อยป่วย
ครับครับ
ค่ะกะบอกแล้วว่าหมอแพทย์บ่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปกินยาแป๊ะแป๊ะแม่แม่หมายถึงว่าเล็กๆน้อยๆก็ไปซื้อยาฆ่าเชื้อแต่ว่าคันมีอาการแบบนี้ก็ต้องกินเนาะเพราะว่าจะได้บ่ดื้อยาจะได้บ่เปลืองเงินนะคะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะกะ เฮาสาระมาเต็มๆเฮากับมามวนกันเนี่ยเนาะ ตอนท้ายค่ะ
อันนี้ คลิปผู้ชมทางบ้านครับเพราะว่าพี่น้องผมรู้ว่าพี่น้องต้องการ
ค่ะ
ขอถาเบิ้งอยู่ของคลิปเจ้าของสีจะออกเมื่อใดเพราะว่าอยากได้เสือนี้นี่เป็น
ค่ะ เสือสุดหล่อ
เสือนี่เป็นรุ่นที่สองเลยเด้นี่
ค่ะเสือตุ่มโฮม
รุ่นที่สองคือว่ามันมี
มี
ต้นมี
ยามีควายเนาะมีเหล็กสามนี่
หน้ามีหน้าน้ำหอมมามันงามอ่ะมือนี่เป็นคลิปมาจากอุดร
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเจ้าของคลิปนี่นามสกุลณหนองคาย
ณหนองคาย
เป็นคนอุดร
<laughs> คนอุดรนะคะคุณณ
คุณ
หาไทยณหนองคายค่ะเอาไปเบิ่งกันค่ะ
ครับ
มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสาน มาเด้อมาตุ้มโฮม
โอ้นางงามด้วยนี่ <laughs> นางรำนะคะ
ถ้าไอ้เดานะ กำลังสิล่ำอยู่งานบวงสรวงตอนเนี้ยเพิ่งผ่านมาบ่โดนนี่
ค่ะ
เบิ่งชุดกับฮู้
<laughs> เซ็กสุดมาเลยนะคะ
เพิ่นเก่าฮู้จักรายการตุ้มโฮมเนาะ
<laughs> ค่ะ
หมู่อาทิยุ
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
ไหนๆก็มีชุดงามๆเอาเฮ็ดคลิปเพิ่นก็เลยเฮ็ด
<laughs> เราได้ออกแล้วเห็นไหมกะทาเอาเสื้ออยู่บ้านเนอะค่ะ
เบิ่งแนวทางนะ ครับขอบคุณนะครับผู้ใดอยากได้เสื้อแบบนี้ก็เฮ็ดคลิปเข้ามาครับ
ค่ะ
ตอนนี้บ่ได้สู้กันเรื่อง <laughs> การร้องเพลงอย่างเดียวแล้วสู้กันเรื่อง
acting เรื่องฉากเรื่อง
ละครับแต่ละคนก็น่าสนใจครับมื้อนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามตุ้มโฮมครับสวัสดีครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปตีละไปละตุ้มโฮมตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสาน